ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาในคลิปที่สามนะครับ ในหัวข้อโครงการพัฒนาบุคลากรออนไลน์ ด้านการพัฒนาเว็บไซต์หลักสูตรแปดชั่วโมงนะครับ ของกศน.อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร นะครับวันนี้นะครับในหัวข้อแรกนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือบทที่หนึ่งนะครับ ส่วนประกอบของหน้าเว็บไซต์ นะครับ ส่วนประกอบของหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคน นะครับ เข้าใช้งานแล้วก็ทำตาม เลยนะครับ ส่วนประกอบของหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู นะครับ ว่าเราสามารถเข้าได้ทางช่องทางไหนบ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบหน้าเว็บไซต์นะครับ ช่องทางแรกที่เราสามารถเข้าได้ก็คือช่องทางจาก Google นั่นเองนะครับ โดยที่เราพิมพ์ไปนะครับว่า พิมพ์ใน Google นะครับกศนตำบลนะครับ นะครับนำตัวอย่างเลยนะครับ อันนี้กศนตำบลบางน้ำจืดนะครับก็พิมพ์ค้นหาใน Google แล้วก็มันจะขึ้นหน้าแรกขึ้นมานะครับเราก็กดเข้าไปดู นะครับคราวนี้ก็จะขึ้นเป็นเว็บไซต์กศนตำบล นะครับนี่คือช่องทางแรกนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปได้ นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เราสามารถเข้าได้โดยตรงโดยใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล ก็คือที่อยู่เว็บไซต์ทางด้านบนนี้นะครับ ทางด้านบนนี้ที่คลุมดำเนี่ยนะครับ แล้วก็ คลุมดำเสร็จแล้วก็คลิกขวาคัดลอกนะครับ มาเปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็มาวางตรง ที่อยู่เว็บไซต์ทางด้านบนนะครับ คลิกขวาวาง นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น เป็นเว็บไซต์ของกศนตำบลบางน้ำจืดแล้วนะครับ กด enter หรือว่ากดเลือกเลยก็ได้นะครับ กด enter ก็จะขึ้นกศนตำบลบางน้ำจืดนะครับ นี่คือช่องทางที่สอง นะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่องทางที่สามนะครับ ว่าเราสามารถ เข้าได้อีกช่องทางหนึ่ง นะครับ ช่องทางที่สามนะครับ เราสามารถเข้าได้ทางพิมพ์ค้นหาใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่ากศน จังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็เข้าทางเว็บไซต์ของ สำนักงานกศนจังหวัดชุมพรนะครับ กดเข้าไป นะครับ คราวนี้เราก็จะมาเจอเว็บไซต์ของกศนจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ เว็บไซต์ของกศนจังหวัดชุมพรเรามา การเข้านะครับ การเข้าถ้าเราไม่ได้เข้าค้นหาใน Google หรือว่าค้นหา Google ไม่เจอนะครับ หรือเราจะเข้า เราจำลิงก์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าทางเว็บไซต์ของสำนักงานกศนจังหวัดชุมพรนะครับ แล้วเลื่อนมาลงมาข้างล่างนะครับ แต่เดี๋ยวจะให้เราสังเกตทางซ้ายมือนะครับ ทางซ้ายมือจะมีกศนอำเภอ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของกศนอำเภอทั้งแปดอำเภอนะครับ และคราวนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของกศนตำบลเรียงลงมานะครับ ตั้งแต่กศนอำเภอเมืองชุมพรลงมาเลยนะครับ เราก็ค้นหานะครับ ของกศนของอำเภอหลังสวนนะครับ แล้วก็เลือกตำบลของเราได้เลยนะครับ ว่าเราอยู่ตำบลไหนแล้วก็กดเลือกนะครับ อันนี้ผมกดของตำบลบางน้ำจืดกดเข้าไปมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าเว็บไซต์กศนตำบลเหมือนกันนะครับ อันนี้คือสามช่องทางในการเข้าเว็บไซต์กศนตำบลของเราเองนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูหน้าตาของกศน.ตำบลกันบ้างนะครับ ว่ามีหัวข้ออะไรกันบ้างนะครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่บทที่สองและบทที่สามที่เราจะเข้าระบบแล้วก็ไปเข้าไปปรับปรุงหรือว่าไปใส่ นะครับ ใส่ข้อมูลในเว็บไซต์นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บกศน.ตำบลนะครับ เว็บไซต์กศน.ตำบลเราสังเกตอย่างแรกเลยนะครับ ที่มันขึ้นมาก็คือ ที่เมาส์ชี้ไปนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องเด่นวันนี้นะครับ เรื่องเด่นวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ใส่กันในเรื่องของรับสมัครนักศึกษานะครับ ก็เปิดเข้ามาหน้าเว็บไซต์กศน.ตำบลก็จะเห็นเลยนะครับ อันนี้ของผมลงรับสมัครนักศึกษาไว้ นะครับ คราวนี้เราเลื่อนลงมานะครับ เรามาดูมั่งว่าเรื่องเด่นวันนี้นะครับ ก็มีภาพนะครับ รูปภาพประชาสัมพันธ์นะครับ พร้อมมีเบอร์โทรของครูด้วยนะครับ แล้วก็มีหัวข้อนะครับ ว่ากศน.ตำบลบางน้ำจืดรับสมัครนักศึกษา นะครับ อันนี้ภาคเรียนที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้ปรับปรุงที นะครับ ก็ รับสมัครนักศึกษาก็มีหัวข้อนะครับ หัวข้อที่เป็นสีแดงๆนะครับ แล้วก็หัวข้อหลัก แล้วก็มีหัวข้อรองนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาสังเกตดูนะครับ เข้าชมวงเล็บนะครับ สี่สิบสาม อันนี้ คนที่เข้ามาชมนะครับ ในหัวข้อเรื่องเด่นวันนี้ สี่สิบสาม คน นะครับ อันนี้ถ้ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดที่เราเราใส่ไว้นะครับ ต่อมานะครับ ทางด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวทางด้านขวามือนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นอันดับแรกนะครับ ก็คือ จะเป็นหัวข้อของหัวหน้ากศน.ตำบล ก็จะมีรูปครูกศน.ตำบลนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลแล้วก็ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งหัวหน้ากศน.ตำบล นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเป็นอันดับแรกนะครับ คราวนี้ลงมานะครับ ลงมาก็มีกิจกรรมของกศน.นะครับ กิจกรรมของกศน.นี้อัปเดตล่าสุดก็เมื่อปี หกสิบ นะครับ อันนี้เก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันใหม่นะครับ ก็กิจกรรมของกศน.ตำบลบางน้ำจืดก็มีโครงการวิชาชีพต่างๆนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งวิชาชีพนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกิจกรรมของกศน.ตำบลแล้วก็สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ มีเหมือนกันนะครับ แต่ละกิจกรรมจะมีใครคลิกเข้าไปดูนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ในวงเล็บเข้าชมเนี่ยครับ ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเข้าชมแล้วกี่คน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน นะครับ อันนี้แสดงว่ามีคนเข้าชมหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ คราวนี้ ข่าวอีกข่าวหนึ่งก็จะเป็นข่าวประกาศกับประชาสัมพันธ์นะครับ อันนี้จะแยกกันระหว่างกิจกรรมของกศน.ตำบลกับข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ อันนี้ประชาสัมพันธ์รับสมัครรับสมัครเรียนวิชาชีพนะครับ ต่างๆนะครับ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะครับ ต่อมาหัวข้อหนึ่งนะครับ หัวข้อด้านล่างนะครับ เป็นหัวข้อตรงแถบกลางนะครับ หัวข้อสุดท้ายก็คือประมวลภาพกิจกรรม อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ใส่นะครับ กิจกรรมที่คิดว่าเป็นกิจกรรมเด่นของกศน.ตำบลนะครับ ก็ใส่ชื่อโครงการ วันที่จัดสถานที่แล้วก็ใส่ภาพลงมานะครับ อันนี้ภาพไม่ขึ้นนะครับ ลงมา โอเคคราวนี้นะครับแถบเมนูคราวนี้จะมีเมนูอีก นะครับอีกสองเมนูนะครับที่จะให้เราดูนะครับหลักๆเลยที่สำคัญ นะครับเรามาสังเกตดูเมนูหลักนะครับทางด้านซ้ายนะครับเมนูหลักจะมีหนึ่งเกี่ยวกับเรานะครับเกี่ยวกับเรานี้คลิกเข้าไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ตั้งต่างๆนะครับสถานที่ตั้งรูปครูคณะกรรมการกศนตำบลหรือว่าเราจะใส่ข้อมูล ข้อมูลตำบลอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับจะใส่มากใส่น้อยก็ได้นะครับอันนี้คือเกี่ยวกับเรานะครับต่อมาวิสัยทัศน์กับพันธกิจนะครับหัวข้อที่สอง นะครับหัวข้อที่สองอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับก็ใส่วิสัยทัศน์พันธกิจของกศนตำบลเข้าไป นะครับ แล้วก็หัวข้อที่สามนักศึกษาในสังกัดนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่จำนวนนักศึกษาในสังกัดเข้าไปนะครับว่าภาคเรียน ที่แล้วนักศึกษากี่คนนะครับหรือใครจะใส่ย้อนหลังไปกี่ภาคเรียนก็ได้นะครับอันนี้ ต่อมานะครับ บ้านหนังสืออัจฉริยะอันนี้เป็นหัวข้อเก่านะครับเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนเป็นบ้านหนังสือชุมชนนะครับอันนี้จะเป็นหัวข้อเก่านะครับ ต่อมานะครับแหล่งเรียนรู้และเครือข่าย นะครับอันนี้ก็เราก็ใส่แหล่งเรียนรู้เข้าไปแล้วก็ชื่อแหล่งเรียนรู้เจ้าของบ้านนะครับชื่ออะไรนะครับเจ้าเจ้าของแหล่งเรียนรู้ชื่ออะไรแล้วก็หมู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ครูกศนตำบลมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ใส่ภาพเข้าไปนะครับแหล่งเรียนรู้และเครือข่าย ครับต่อมาคณะกรรมการกศนตำบลนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างมานะครับยังไม่ได้ ปรับปรุงทีนะครับเดี๋ยวเราจะใส่คณะกรรมการกศนตำบลก็มีรูปภาพแล้วก็ชื่อนามสกุลแล้วก็ตำแหน่งนะครับคณะกรรมการกศนตำบลตำแหน่งก็ประธานรองประธาน กรรมการแล้วก็เลขานะครับเลขาเลขาเป็นครูกศนตำบล ครับต่อมานะครับอาสาสมัครกศนตำบล นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนหัวข้อนะครับเป็นองค์กรนักศึกษานะครับแล้วก็ใส่รูปองค์กรนักศึกษาประธานรองประธานแล้วก็กรรมการเข้าไป นะครับอันนี้ นะครับต่อมาอันสุดท้ายนะครับข้อมูลสารสนเทศนะครับกดเข้าไปข้อมูลสารสนเทศเดี๋ยวเราจะน่าจะต้องปรับเปลี่ยนหัวข้อนะครับปรับเปลี่ยนหัวข้อใหม่เข้าไปนะครับอันนี้ นะครับคราวนี้เมนูหลักเราดูครบหมดแล้วนะครับส่วนด้านล่างการบริหารจัดการกับอื่นๆนี้มันจะลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์ของกศนจังหวัดชุมพร นะครับแล้วก็อื่นๆนี้จะเข้ากระทรวงศึกษานะครับสถาบันกศนภาคใต้อะไรต่างๆนี่เราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกันนะครับอันนี้ก็ปล่อยไว้คราวนี้เรามาดูเมนูที่สองเมนูทางด้านบนนะครับอันนี้นะครับ Home Home ก็คือหน้าหลักนะครับกดเข้าไปมันก็จะขึ้นหน้าหลักหน้านี้ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเกี่ยวกับเรานะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปแก้ไขเกี่ยวกับเราทางด้านซ้ายมันก็จะขึ้นทางด้านนี้นะครับ กิจกรรมประชาสัมพันธ์นะครับ อันนี้จะขึ้นนะครับ โครงการต่างๆนะครับ เวลาใครเข้ามาดูเว็บไซต์กดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เข้าไปปุ๊บก็จะขึ้นถ้าเราลงโครงการไว้ทั้งหมดสิบโครงการก็จะขึ้นสิบโครงการนะครับ ส่วนที่สองปฏิทินปฏิบัติการนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าว่าวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ เรากดเข้าไปตั้งค่าว่าเราไปประชุมหมู่บ้าน ใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ แล้วก็ว่าวันที่เจ็ดประชุมหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ตั้งค่าได้นะครับว่าแต่ละวันเราทำอะไรลงไปใส่รูปภาพลงไปเป็นการเก็บภาพกิจกรรมในแต่ละวันนะครับ เป็นปฏิทินนะครับ อันนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ หัวข้อต่อมานะครับเว็บบอร์ดนะครับ เว็บบอร์ดนี้นะครับ เป็นการแสดงกระทู้ก็คือการถามตอบนะครับ พูดคุยถ้ามีนักศึกษาหรือว่าใครใครที่เข้ามาในเว็บไซต์กศนตำบลต้องการติดต่อสอบถามเรา หรือว่าจะรับสมัครก็สามารถพิมพ์กระทู้มาได้ว่ารับสมัครเรียนกศนตำบลทำอย่างไรคะนะครับ แล้วก็เราก็ตอบเข้ากดเข้าไปแล้วก็ตอบกระทู้ได้นะครับ อันนี้เป็นเว็บบอร์ดนะครับ คราวนี้บทความสาระน่ารู้นะครับ อันนี้นะครับกศนจังหวัดชุมพรตั้งค่ามาให้เราแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปแก้ไขมันนะครับ ทั้งหมดนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปใส่เพิ่มเติมนะครับ ยังคงไว้นะครับ ต่อมานะครับ ประกาศข่าวนะครับ ประกาศข่าวก็ข่าวประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ที่เราใส่เข้าไปมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เรามาดูเมนูถัดไปนะครับ ติดต่อเรานะครับ อันนี้ก็คือว่าให้ผู้ที่มาติดต่อเนี่ยครับ ใส่หัวข้อเข้าไปว่าเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้ามาว่าติดจะติดต่อเราติดต่อกศนตำบลเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบนี้ก็นะครับ ในเมนูผู้ดูแลระบบหรือว่าแอดมินนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน แล้วก็รหัสที่สามารถยืนยันตัวตนของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผู้ดูแลระบบอันนี้การเข้าสู่ระบบนะครับ เราจะเรียนต่อในบทที่สองนะครับ เดี๋ยวบทที่สองเราจะมาเรียนต่อกันนะครับ ก็อันนี้ก็จบในบทที่หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งอันนี้ก็ผมก็หวังว่านะครับ ให้ผู้ที่เรียนรู้นะครับ เข้ามาเรียนรู้กัน แล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ดูนะครับ ดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอแล้วก็ทำตามนะครับทำตามขั้นตอนที่ผมอธิบายไปนะครับ วิดีโอนี้นะครับ เราสามารถหยุดได้นะครับ ถ้าผมอธิบายเร็วเกินไปนะครับ เราก็หยุดแล้วก็ทำขั้นตอนนะครับทำตามขั้นตอนที่ผมอธิบายลงไปนะครับ เดี๋ยวผมบทที่สองและบทที่สามนะครับ จะมีขั้นตอนนะครับ ในแต่ละขั้นตอนตั้งแต่การเข้าระบบและการเข้าปรับปรุงแก้ไข นะครับ เมนูต่างๆนะครับ ส่วนบทสุดท้ายบทที่สามนะครับ เมื่อ เมื่อผมอธิบายเสร็จไปแล้วนะครับ จะมีงานมาให้ทำนะครับ เพื่อที่เราจะเข้าทำเราเรียนบทที่สามเสร็จแล้วเราจะเข้าทำแบบทดสอบ แล้วก็ส่งงานกันนะครับ ถ้างานผมกำหนดหัวข้อมานะครับ แล้วก็ส่งตามคำปรับปรุงแก้ไขตามกำหนดหัวข้อมาก็ถือว่าผ่านการอบรมนะครับ แล้วก็จบหลักสูตรนะครับ และก็ได้รับเกียรติบัตรกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ